เอาเลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะจ๊ะ map นี้เนี่ยเราก็จะต้องปลอมตัวเป็นสัตว์นะคะ เพื่อหนีนายพรานนะคะ แต่ก็ต้องลุ้นว่าเราจะได้เป็นนายพรานหรือเปล่านะคะ เฮ้ยได้เป็นตัวอะไรอะโอ้โหทำไมตัวเรามันตัวใหญ่แบบนี้นะคะ ได้เป็นตัวอะไรวะปลาบูเหรอสงสารแต่แม่ปลาบูโอ้ยเดี๋ยวมันนายพรานอยู่นี่นี่ว่าเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมหนีก่อน แล้วประเด็นคือแม่งเดินช้ามากเลยคุณผู้ชม เอาไงดีล่ะค่อยๆกระเถิบไปแล้วกันนะคะ หวังว่านายพรานจะไม่มาหาฉันนายพรานเล็งปืนมาหาฉันแล้ว พี่อย่าพึ่งนะคะพี่แป๊บหนึ่งขอกระดึบก่อน เราจะต้องไปหาน้ำฉันต้องการ โอเอซิสอยู่ไหนคะ ขอน้ำหน่อยค่ะ น้ำไม่มี กระดึบไปก่อนคุณผู้ชม เฮ้ยได้ไงมันเล็งช้างอยู่นะคะ ดูเหมือนว่ามันจะยิงตัวใหญ่ก่อนนะคะเออตัวเล็กๆอย่างพี่มันคงไม่สนใจหรอกมั้งบึ๊บกระดึบไปก่อนค่ะ เฮ้ยนั่นเจอเพื่อนละ เฮ้ยตัวเขาสีเขียว กลมกลืนกับต้นไม้เลยนะคะ ขออยู่ด้วยดิเพื่อน นี่ค่ะ เออ นี่ค่ะ เนียนอยู่คุณผู้ชมนะคะ เออจระเข้นี่คนน้องก็คือจระเข้ป้าเออ นี่แหละ บังให้ฉันหน่อย บังให้หน่อยค่ะ พี่ว่าเนียนอยู่นะคะ เออ feel เหมือนต้นไม้อะค่ะ เออ ต้นไม้นะคะ ออกลูกออกผลนะคะ แอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเขาน่าจะไม่รู้หรอก แต่ไม่เร้าใจเลยค่ะมันไม่สมกับเป็นช่องของพี่นะคะ พี่ต้องการเร้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปหามาดีกว่าคุณผู้ชมไปหานายพรานนะคะฮัลโหลอุ้ยดูก่อนนะคุณผู้ชมใจเย็นเด้อเราคือแบบว่า เดินช้าคุณผู้ชม มันเล็งใครมันเล็งช้าง <laughs> แล้วดูช้างน่าสงสารมากเรียบร้อย ช้างไม่มีที่จะแอบแล้วคุณผู้ชม เออ เอกก็เล่นเขาจนมุมเลยเนาะเออ นะคะนี่คอยดูไปก่อนนายพราน เก่งจริงมึงก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เนาะไม่รู้ว่าเราแอบอยู่ตรงนี้นะคะนายพรานมันโง่ไง ฮัลโหลเห็นฉันไหมคะนายพรานเห็นฉันไหมคะ โอ้ตายห่าแล้วไม่เห็นนะคะ มันเล็งสิงโตอ่ะคุณผู้ชมนายพรานมันเล็งสิงโตนะคะ สิงโตเพื่อนแล้วมันยิงกะอุ๊ยเรียบร้อยค่ะ สิงโตตายนะคะเฮ้ยเอ็งเห็นไม่เห็นค่าฉันเลยเหรอฮะเอ็งไม่เห็นฉันเลยเหรอ นายพรานจ๋าฉันต้องการให้เธอสนใจนะคะทำไมนายพรานไม่สนใจฉันเลยอะ นายพรานไม่เห็นฉันมีค่าไงวะโอ้โหนายพรานไม่สนใจพี่เลยคุณผู้ชม มันไปยิงไอ้ตัวใหญ่ๆนะคะ พี่คิดว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันอาจจะแบบยิงยากไงเขาก็เลยไม่ยิงนะคะ พี่คิดว่างั้นเพราะตัวใหญ่ลำพังตัวใหญ่มันยิงไม่ค่อยโดนเลยคุณผู้ชมดู <laughs> มันยังยิงไม่ค่อยโดนเลยตัวใหญ่ๆเนี่ย นับภาษาอะไรกับปลาน้อยอย่างฉันล่ะคะ เออ เห็นไหมเนี่ย นี่ขนาดล้อเลียนตามหลังอะเนี่ยคุณผู้ชม มันยังไม่เห็นพี่เลยคุณผู้ชมคิดดูอะนะคะ เอออันนี้เอากูโดนยิงตายปะเนี่ย ไม่ตายนะคะยังไม่โดนยิงตายนี่ อะไรเนี่ยไม่สนุกเลยคุณผู้ชมนายพรานเล่นไม่เป็นนะคะ ไม่สนุกเลยอะอุ้ยด่านนี้พี่ชอบอ่ะคุณผู้ชมด่านนี้น่าเล่นสุดๆไปเลยค่ะอ้าวได้เป็นช้างนี่ยังไงวะ เมื่อกี้ตัวเล็กสุดเลยค่ะ รอบนี้ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะเฮ้ยหรือว่าเราจะแอบตรงนี้ดีวะคุณผู้ชมนายพรานอยู่ไหนวะคุณผู้ชมไม่รู้ว่านายพรานอยู่ไหนอะแต่พี่ต้องรอดนะคะ พี่บอกเลยว่าพี่ต้องโอ้ยนายพรานอยู่นู้นว่ะคุณผู้ชม มันจะเห็นพี่ไหมอะ หวังว่าจะไม่เห็นนะคะ ช้างตัวน้อยหนึ่ง นะคะ แอบตรงนี้ได้เปล่าวะแอบตรงนี้แหละคุณผู้ชมแล้วก็คอยดูนายพรานนะคะ เราจะเป็นจุดสนใจไม่ได้คุณผู้ชมรอบนี้พี่จะเป็นจุดสนใจไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าพี่เป็นจุดสนใจเนี่ยพี่โดนฆ่าตายแน่นอนเฮ้ยหมีตัวนู้นหรอไอหมีตัวนั้นก็ตัวใหญ่อยู่นะคะคุณผู้ชมแอบค่ะหาที่แอบก่อนเนาะมาแล้วค่ะไอ้นายพรานพี่ว่าพี่ไม่น่าจะรอดแล้วคุณผู้ชม มันรู้ปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันเห็นปะไม่รู้ว่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเนื้อเราโผล่ไปตรงกำแพงนู้นหรือเปล่านะคะ มันหาอยู่คุณผู้ชมมันยิงใครก็ไม่รู้เฮ้ยมันยิงอะไร เริ่มแล้วหรอพี่เริ่มจะยิงหนูแล้วหรอคะ พี่เริ่มแล้วหรอพี่ใจเย็นพี่เร็วหนีเลยเร็วเร็วเร็วไหนมันอยู่ไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวให้มันรู้ให้มันเดินงงไปก่อนคุณผู้ชมจังหวะนี้เติมกาแฟก่อนแป๊บนึง สดชื่นเนาะสดชื่นเนาะไปค่ะจังหวะนี้ขอหนีก่อนคุณผู้ชมอย่าให้มันรู้อย่าให้มันเห็นตามหน้าต่างนะคะให้มันยิงอะไรไปยิงไปก่อนเลยนะคะ พี่ว่าไอ้นายพลตัวนี้ไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่พี่บอกเลยว่าพี่เอาอยู่นะคะพี่เอาอยู่แหละนะคะ ถ้ามันเดินมาทางนี้ก็เสี่ยวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนะคะเดินยากอยู่แต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ รกรบรกรบนะคะเอ้ยนายพลโง่นะคะนี่เลยปลอมตัวเป็นฟอสซิลได้ป่ะนี่เลยค่ะ เฮ้ยมันเล็งอะไรมันเล็งยีราฟเหรอคุณผู้ชมน้องยีราฟกำลังโดนค่ะน่าสงสารจังเลยอะ มายิงฉันแทนได้ไหมอะน้องยีราฟอ๋อน้องยีราฟรอดแล้วคุณผู้ชมนายพลเนี่ยมันไอ้นายพรานคนเก่าปะวะทำไมมันไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่เลยน่ะคุณผู้ชมชิบหายแล้วงานเข้าแล้วคุณผู้ชมงานเข้าแล้วมันเห็นแล้วหนีก่อนเร็วหนีแล้วลูกพึ่งหนีไปพึ่ง หนีพึ่งหนีเร็วเร็วมันก็ยังไม่เห็นนะคะ มันเล็งยีราฟคุณผู้ชมเป็นอะไรกับยีราฟปะเนี่ย ยีราฟมานี่เร็วเราจะช่วยนายเองนะคะเราจะเป็นเกราะกำบังให้นายเองนะยีราฟนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมามึงมาอ่ะ ยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยชนะแล้วหรอ อ้าว อะไรอ่ะทำไมง่ายจังเลยอ่ะไม่ตึงเลยคุณผู้ชม ไม่สนุกเลยอ่ะไม่ตึงเลยอ่ะอะไรเยอะอะไรอ่ะกากจังเลยอ่ะรอบนี้นะคะพี่ได้เป็นอะไรอย่าฟางเรนเดียร์หรอมีเข่านะคะหน้าตาน่ารักนะคะก็พอได้อยู่นะคะวิ่งไวด้วยเลิศเลยล่ะนะคะแอบตรงนี้แหละแอบตรงนี้นะคะ พี่มีความรู้สึกว่าไอ้นายพรานตัวนี้พี่ว่าตึงแน่นอนค่ะ พี่ว่าตึงนะคะหาที่หลบดีๆนะพี่ว่ามันตึงเลยล่ะนะคะพี่ว่ามันตึงนะ ดูดิมันไล่ยิงอ่ะคุณผู้ชมไอ้แรดตัวนั้นคือโดนเละเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิมันเล็งแรดแล้วนะคะจังหวะนี้พี่ก็ขอสวนทางค่ะจังหวะนี้พี่สวนทางนะคะยังไงโอ้ช้างน่าสงสารจังเลย แอบนะคะแอบไว้เดี๋ยวเราจะหนีไปนะคะเดี๋ยวมันตามเรามาแล้วมันจะเห็นพี่ช้างนะคะเราก็ต้องช่วยช้างให้สุดกำลังเนาะ เราจะต้องช่วยกันนะคะมาเลย มึงมาสิมึงยิงได้มึงมาเลยค่ะมาไม่กลัวแล้วค่ะมาเลยมาแล้วล็อกหลบค่ะจังหวะนี้จุกค่ะโอ้โหมันยิงตึงค่ะคุณผู้ชมตูดฉันระบมไปแล้วค่ะตูดฉันชามากเลยฉันชามากฉันชามากเลย ขอเป็นตัวเล็กๆได้ไหมคะ ขอแล้วนะได้ตามสมใจเลยนะคะ ดีใจจังเลยมีรถอยู่ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉันโดนยิงก่อนทำไมตัวมันกระพริบแดงๆล่ะคุณผู้ชม พี่ชายเอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะ เดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย โอ้โห หันหน้ามาก็เจอเลยนะคะ ไม่กล้า อย่าทำฉันเลยอย่าก่อร้องล่ะนะคะทำไมเรามาเจอกันไวจังเลยคะผิดที่เราเจอกันไวไป ขอเจอช้าๆได้ไหมคะมึงก็ยืนโง่อยู่แล้วล่ะค่ะตุยหลังค่ะมาที่ฉันอยู่นี่ค่ะฉันอยู่นี่ค่ะเฮ้ยมันไม่สนใจตัวเล็กๆเลยคุณผู้ชมมันไม่สนใจตัวเล็กๆเลยนะคะอะไรอะฉันก็มีหัวใจนะคะดูกันฟิน แคนฟินแบบตัวตึงอะแคนฟินไม่กลัวนะคะฉันไม่กลัวเหมือนกันค่ะมึงยิงได้มึงยิงจิมึงยิงดิมึงยิงดิอยากโดนยิงค่ะอ๋อมายิงแรดหรอเราจะต้องช่วยแรดนะคะแรดหนีไปลูกแรดหนีไปอย่ามายิงอย่านะคะเอาแล้วไม่ยิงใครเลยหรอ อะไรวะไม่สนุกเลยอะ ไม่ยิงใครเลยหรือไงอะไปยิงแล้วไปยิงแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่ลูกดอกมันไม่ออกนะคะ <laughs> ลูกดอกไม่ออกนะคะ มึงยิงกี่มึงยิงได้มึงยิงเลย มึงยิงเลย ยิงสิยิงสิมึงยิงเรียบร้อยตายห่าค่ะโดนอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> โดนอะไรก็ไม่รู้รอบนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นแรดนะคะฉันเป็นแรดเฮ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่กลัวหรอกนะคะรอบนี้นายพรานตึงหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมนะคะนายพรานอุ๊ยมาแล้วค่ะนายพรานมันเห็นฉันแล้วล่ะนายพรานมันเห็นฉันแล้วล่ะ มันจ้องแต่ยิงตรงนั้นนะมันจ้องแต่ยิงตรงนี้วายหนูก็ตกใจหมด เฮ้ยอย่านะคะไอ้อย่ายิงแรดเลยแรดก็เป็นเพียงแรดตัวหนึ่งนะคะนี่อย่าทำฉันเลยแรดฉันไม่มีพิษนะคะแรดไม่มีพิษแรดกัดคือไม่มีพิษแต่งูมันมีพิษมึงไปยิงงูเถอะนะคะเอาชิโปค่ะน้องหมูเด้งมานะคะหมูเด้งวิ่งมานี่ลูกหมูเด้งวิ่งมาเรียบร้อยค่ะเฮ้ยนายพรานไม่ตามคุณผู้ชมนายพรานมันโง่งงงายอะไรก็ไม่รู้มันของมันนะคะมันไม่ตามว่ะคุณผู้ชมนี่เลยฉันคือตู้เทนเนอร์นะคะนี่ ฉันคือตู้เทนเนอร์อย่ามายิงฉันนะคะฉันขอร้องฉันคือตู้เทนเนอร์แกอย่ามาเอาเรื่องฉันเด้อฉันคือตู้เทนเนอร์นะคะมึงจะไปยิงใครก็ไปยิงเลยค่ะตู้เทนเนอร์เอ้ยมันเล็งกูปะวะนี่ค่ะตู้เทนเนอร์ตู้เทนเนอร์นะคะตู้เทนเนอร์นะคะอย่ามายิงฉันนะคะไม่มันเลยว่ะไปหามันสักหน่อยคุณผู้ชม ไปเล่นกับมันเอาคอนเทนต์หน่อยนะคะมันไม่สนุกเลยน่ะ มาหามันหน่อยสักนะคะสวัสดีค่ะแน่จริงมึงก็ยิงกูสิอีนายพรานขี้แตกนะคะกลิ่นมึงเหม็นตุมากเลยมึงขี้แตกเปล่าคะ นายพรานมึงขี้แตกเปล่าคะก่อนออกจากบ้านเนี่ยบอกให้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวก่อนนะคะขี้ออกมาก่อนที่นี่มันไม่มีห้องน้ำหรอกค่ะที่นี่มันคือสนามรบทำไมไม่ขี้มาก่อนคะเหม็นขี้มากเลยเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ยฮะเห็นฉันมีตัวตนในสายตาเธอบ้างไหม คุณผู้ชมมาคิดดูแล้วกันนะคะทำไมพี่ถึงไม่มีแฟนนะคะก็เพราะว่า พี่ไม่เคยมีอะไรในสายตาของคุณผู้ชมและก็แฟนเลยค่ะดูดิ มันไม่มีอะไร มันไม่เห็นฉันได้ยังไงวะ มันไม่เห็นฉันได้ไงดูดิฉันไม่มีตัวตนในสายตามันเลยหรือไงวะ ฮัลโหลกูเดินตามมึงอยู่เนี่ย เห็นไหม ไม่เห็นคุณผู้ชมเฮ้ยห้องนี้สวยกว่าคุณผู้ชมมันสีม่วงสีชมพูพาสเทลนะคะ อะไรวะไม่สนุกเลยคุณผู้ชมนะคะไม่ตึงเลยอ่ะมึงเห็นกูในสายตาบ้างไหมฮะรอบหน้าขอเป็นนายพรานนะคะเดี๋ยวจะให้รู้ว่าการตึงมันเป็นยังไงนะคะตัวตึงมันเป็นยังไงเดี๋ยวรอบหน้าขอเป็นนายพรานแล้วกันคุณผู้ชม เฮ้ยมึงเห็นไอ้เฮ้ยมันยิงแล้วไอ้โดนไป3ดอกคุณผู้ชมช้ามากเลยค่ะฉันช้ามากเลยค่ะโอ๊ยสงสัยมาสั่งสอนแล้วล่ะ มันสั่งสอนนะคะมึงอย่ามายุ่งกับกูนะคะ มึงยิงมาสิอ่ะโดน เรียบร้อยค่ะตายห่าไปซะนะคะจบกันไปนะคะรอบนี้ขอเป็นนายพรานได้ไหม นะคะอยากเป็นนายพรานบ้างเลยอ่ะอยากโอ้โห เป็นจริงโจ้จริงใจนะคะใครไม่จริงใจแต่จริงโจ้นะคะเป็นไงล่ะอุ้ยช้างเหรออุ้ยโดนอะไรอุ้ยโดนแล้ว เปิดเกมมาก็โดนเลยนะคะแบบนี้แหละฉันชอบมันแล้วใจดีนะคะ นายพรานตึงๆนะคะมาสิมึงยิงกูว่ามึงยังมาสิคะตอนนี้ฉันอยู่บนหลังคานะคะปุ๊บอุ้ยไม่ลงว่ะกระโดดไม่ลงอ่ะไปทักทายนายพรานสักหน่อยดีฝ่าคุณผู้ชมไปจีบนายพรานนะคะเตงมีแฟนยังอ่ะฉันชอบมากเลยผู้ชายถือปืนนะคะเตงงอะดิงงอะดิกูยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยกูเดินอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่รู้หรือไงคะ เดินตามนายพรานยังไม่รู้สึกเลยนะคะ ฮัลโหลไอ้แฟนมึงยังไม่รู้อีกหรอว่ากูยืนอยู่ข้างหลังมึงยิงอะไรน่ะยิงรถไฟนะคะ มึงไม่ยิงสัตว์เหรอคะมึงยิงรถไฟมึงบ้าปะเนี่ยมึงยิงทำไมรถไฟคะ รถไฟมันไม่มีชีวิตเล่นเป็นปะเนี่ย ฮะ เล่นเป็นโอ้จระเข้ <laughs> ไอ้น้องเดี๋ยวมันก็เป็นจระเข้ย่างหรอกไปยืนบนเสาไฟฟ้าแต่ก็เป็นจระเข้ย่างหรอกไอ้น้องนะคะ ฮัลโหล รู้บ้างไหมเนี่ยว่ากูยืนอยู่ตรงเนี้ยฮะ เราเคยมีค่าในสายตาเธอบ้างไหม เราไม่เคยมีสายตามีค่าอะไรในเธอเลยหรอฉันเสียใจนะคะนี่กูเดินอยู่นี้มึงยิงเลยอะคุณผู้ชมมันเป็นสนุกอะไรวะ นายพรานโง่นะคะนายพรานโง่ อะไรอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยหรอนี่เลยค่ะมาสิมึงยิงมาสิมึงยิงมาสิพี่ว่ามันน่าจะยิงยากอยู่นะคะคุณผู้ชมมันยิงยากแหละมันเลยไม่ค่อยยิงนะคะ อ่ะดู จระเข้เดินเล่นแล้วคุณผู้ชมดูดิ จังหวะนี้นะคะจิบกาแฟสักหน่อย หวานนุ่มละมุนลิ้นนะคะ มึงยิงอ่ะมึงยิงสักดอกด้วยอ่ะมึงอ่ะกูยืนให้มึงยิงเลยอ่ะยิง ยิงเลย ยิงเรียบร้อยกูตาย <laughs> โอ้ยกูสมเพชกับมึงจริงๆนะคะ โอ้ยยิงไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับผู้ชม ยิงไม่ได้สักตัวหนึ่งอะไรอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะไม่สมกับเป็นนายพรานเลยคุณผู้ชมขนาดนี้นะคะน่าเล่นสุดๆเลยอ่ะแคมปิ้งหรออุ้ยรอบนี้ฉันเป็นอะไรนกกระจอกเทศปิ๊ดนะคะนกกระจอกเทศวิ่งไวอยู่คุณผู้ชมอ่ะน้องอุ้ยอุ้ยเปิดฉากมากูก็โดนยิงเลยหรอตัวตึงนั่นเนี่ยเราว่าอ่ะตัวตึงนะเราว่าเฮ้ยน่าจะตัวตึงอยู่คุณผู้ชมไอ้ไม้พลาตัวนี้นะคะหมูเด้งวิ่งหนีลูกหมูเด้งไอ้หมูเด้งนะคะเฮ้ยมันเล็งแล้วมันเล็งพี่แล้วค่ะอะจุกกระจุกวิ่งหนีก่อนค่ะอะจุกกระจุกหาให้เจอติคะยิงช้างแล้วมันยิงช้างแล้วคุณผู้ชมช้างน่าสงสารจังเลยหมูเด้งเอาไงลูกเอ้ยเจาะเจาะเอ้ยเดี๋ยวอู้ช้างหูช้างโดนไหลดอกมากคุณผู้ชมไอ้นี่แมนจริงค่ะยอมอู้ อะไรอะทำไมลูกมันใหญ่จังเลยอะธนูลูกใหญ่มากโอ๊ยฉันอยู่บนหัวค่ะฉันอยู่บนหัวเธอรู้ได้ยินไหมคะฉันอยู่บนหัวเธอน่ะเธอรู้บ้างไหม Goodbye my friend นะคะมันยิงไม่โดนหรอกค่ะแรดเร็วหนีเร็วไอ้แรดเร็วเราจะพาไปหาผู้ชายกันนะคะเราจะได้เป็นแรดสมใจอุ้ยมันยิงรถมันยิงแสกหน้าฉันทำอย่างนี้ได้ยังไงมันเหยียดหยามกันชัดๆมันเหยียบหยามกันชัดๆอยู่ไหนคะ Goodbye my friend สวัสดีค่ะไหนไหนว่าจะยิงไม่เห็นยิงเลยอ่ะขี้โม้นี่หว่ามีแต่น้ำลายนะคะไม่มีน้ำจิ้มหุจุ๊บโอ้ยหลบล็อกหลบได้ค่ะอุ้ยกูโดนยิงตูดแล้วค่ะคุณผู้ชมโดนยิงตูดแล้วค่ะจังหวะนี้หลับอุ้ยมาดิมาดิมันต้องอย่างนี้นายพรานมันต้องอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะสนุกสุดๆไปอ้าวโดนแล้วเจ็บนะคะเจ็บจุงเลยเอาเราวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะคะใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปเล่นกันได้นะคะชื่อด่านอยู่หน้าคลิปเลยค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะคนดี